EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ หลากหลายเพลงนะคะคุณผู้ฟังขอกันมาก็เฉลี่ยเฉลี่ยเปิดกันไปนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ทักว่ามืดมาแต่ไกลดูกล้องพี่อ้อมนึกว่า1 ทุ่มทักมาตั้งแต่ยังไม่5 โมงเย็นแล้วถ้าคุณเปิดมาตอนนี้คุณจะไม่คิดว่าตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งเหรอ <laughs> ทางเราก็ลุ้นแหละค่ะคุณผู้ฟังลุ้นกันทุกวันนะคะแต่ก็เอาใจช่วยเพราะว่าเราแค่ลุ้นว่าฝนจะตกหรือเปล่าในตัดภาพไป พัทยาที่คุณผู้ฟังบอกว่าฝนตกตลอดหลายพื้นที่เห็นบอกว่ามีน้ำท่วมขังด้วยนะคะเอาใจช่วยให้การเดินทางของคุณปลอดภัยด้วยดีเพราะว่าถนนมิตรภาพก็เห็นว่าติดกันอยู่นะคะขอให้คุณกลับถึงบ้านปลอดภัยก็แล้วกันมันไม่มีคำอะไรที่จะอวยพรกันได้หรือบอกกันได้มากไปกว่านี้นะคะถึงบ้านปลอดภัยขอให้ไม่เจออุบัติเหตุอุบัติภัยไม่เจอคนที่ ใจร้ายกับเราในระหว่างทางจริงๆนะลำพังคำว่าอุบัติเหตุมันก็เหนื่อยพอแล้วถูกป่ะมันคือสิ่งที่คาดการไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างบางทีต่อให้ระวังนะ เราระวังแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะระวังแต่มันมีองค์ประกอบอื่นที่ไม่มีใครที่จะคาดการได้มันก็เกิดขึ้นได้ค่ะอีกเรื่องนึงก็เหมือนกันสิ่งนี้ถ้าคุณผู้ฟังได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่ามี เรื่องของคนที่เห็นขวดน้ำอัดลมสีเขียวเลยเข้าใจว่าเป็นน้ำหวานและกระดกดื่ม รู้ตัวอีกทีที่กลิ่นตอนที่กลิ่นมันไม่ใช่ญาติเลยพาส่งโรงพยาบาลนะคะ ซึ่ง ตามในข่าวบอกว่าโรงพยาบาลจ่ายยาแล้วให้กลับบ้านซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงก็เสียชีวิตญาติก็เลยติดใจว่าทำไมไม่ล้างท้องทั้งที่แจ้งแล้วว่า ได้ทานยาน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปซึ่งเราก็จะทราบอยู่แล้วว่า จริงๆมันจะมีเรื่องของการดูแลผู้ป่วยหรือว่าคนที่ประสบเหตุเรื่องของการ ดื่มพวกยาน้ำยาต่างๆที่ใช้เป็นพวกสุขภัณฑ์อะไรพวกนี้ มันแค่ระเหยโดนตายังลำบากเลยนะคะแต่ว่านั่นนะคะอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของโรงพยาบาลที่จะต้องไปตามกันอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อีกสิ่งหนึ่งหลายครั้งที่เราถ่ายขวดบางอย่าง หมดเอาอันนี้มาใส่แทนแล้วเราไม่ได้เขียนแปะไว้หรือเราเขียนแปะสำหรับคนที่ทำความสะอาดรู้กันเองแต่คนอื่นมันตั้งทิ้งไว้ก็ถึงบอกว่าระวัง ว่าเด็กจะต้องไม่ใกล้สิ่งพวกนี้ไอ้พวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายมันต้องตั้งไว้ให้เด็กเอื้อมไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะฝากกันไว้สักนิดนึงเอาจริงอ้อมเองยังเกือบเผลอเลยเกือบไปเอา น้ำส้มสายชูอ่ะก็เอ๊ะทำไมมีขวดน้ำอยู่ในห้องน้ำวะอ๋อขวดน้ำส้มสายชูแต่เอาแปะไว้อีกแบบหนึ่งอ่ะก็เกือบเหมือนกันคุณผู้ฟังบางทีเราก็เผลอลืมได้หรือคนที่มาทำความสะอาดให้เราอ่ะเขาก็หยิบไปรวมกับตรงอื่นแล้วเราอาจจะเข้าใจผิดเองเพราะฉะนั้น แปะตัวโตๆเอาไว้นะคะว่าอะไรเป็นอะไรหรือไม่ต้องเอาออกมาจากขวดดั้งเดิมที่เขามีก็ได้ใช้ขวดเดิมแล้วก็จัดให้เรียบร้อยแล้วแต่บ้านแล้วแต่คนขอให้สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับใครก็แล้วกันนะคะฝากเอาไว้ด้วยค่ะส่วนอีกเรื่องนึง เกิดขึ้นกับคุณได้ถ้าคุณวางแผนทางการเงินคุณจะมีเงินที่เพิ่มขึ้นเพราะเรามีสิ่งที่มานำเสนอที่เรียกว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษค่ะซึ่งอ้อมบอกคุณผู้ฟังบ่อยๆว่าสูงทุกดอกไม่มีกักไม่มีหักภาษีกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษจากธนาคารออมสินทั้งแบบ5เดือนและ7เดือนสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนรับอัตราดอกเบี้ย 1.00% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.17% ต่อปีและสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนรับอัตราดอกเบี้ย 1.05% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ 1.23% ต่อปีนะคะเพียงคุณเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้ววันนี้นะคะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง31ตุลาคมนี้หรือจนกว่าธนาคาร จะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
พุธนี้เจอกันนะคะเรียกได้ว่าพี่เติ้ลยืนพื้นและมีพี่เกลือมานั่งอยู่ตรงนี้และพี่อ้อมก็จะมานั่งอยู่ด้วย 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะก็ลองติดตามกันไปนะคะสำหรับชาวพุทธเลียน 02 665 8373 เรื่องของคุณเมื่อมาอยู่กับเราแน่นอนค่ะก็ฟังกันไปหลากหลายความคิดเห็นค่ะรวมไปถึงความคิดเห็นของชาวพุทธเลียนคิดไปด้วยกันนะคะเจอกันพร้อมๆกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่กำลังรู้สึกว่า ช่วงเวลาดีๆของคุณกำลังจะหมดลงเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานนะคะ <laughs> มันยืดเวลาไงจากเรามีแค่เสาร์อาทิตย์ถูกไหมนี่เราได้ตั้ง3วันเพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะกลับเข้าสู่โหมดเตรียมตัวเป็นปกติอย่าท้อกับคุณผู้ฟังเราท้อไม่ได้เพราะถ้าเราไม่ไปทำงาน ข้าวไม่ได้ตกมาจากฟ้าเราทำงานเราไม่ได้ทำด้วยใจรักค่ะเราทำงานเพื่อเงิน นั่นคือองค์ประกอบแรกสิ่งที่หนึ่งทำงานเพื่อเงินก่อนเราก็ต้องพูดตรงๆเพราะเราเป็นมนุษย์ที่ต้องใช้เงินขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะคืนนี้นอน แล้วตื่นเช้ามาขอให้สดชื่นทำงานให้เต็มที่จะได้มีเงินไปใช้จะไปติ่งใครก็ไปจะไปอะไรก็ไปหลายอัลบั้มต้องจองรวมไปถึงคอนเสิร์ตก็ต้องกดเอาให้ตัวเองรอดแล้วกันแล้วก็อย่าลืมบำรุงปากท้องตัวเองให้อิ่มสุขภาพดีด้วยจะได้มีเวลาติ่งอย่างสมบูรณ์แบบนะคะดูแลตัวเองเยอะๆค่ะอ้อมลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้เดี๋ยวอยู่ต่อกับโซเซฟแล้วพรุ่งนี้เจออ้อมเหมือนเดิมบ่าย 3นะคะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ปล่อยให้ฉันร้องไปถ้าเธอไม่คิดจะกลับมา ปล่อยให้ฉันเสียใจที่เราทั้งสองต้องจากลา เพื่อน้ำในตา ที่มันไหลจะทำให้ใจฉันนั้นชา ให้ฉันร้องไป เดี๋ยวก็หาย